เช้านี้นะคะกับข่าวการจากไปของน้องวินภาสวิน นักวางแผนการเงินตัวน้อยของเรานะคะ วันนี้จอยก็เลยมาถอดบทเรียน 5 บทเรียนจากคลิปที่น้องวินเคยให้สัมภาษณ์ไว้ 1. เวลาคือต้นทุนที่ดีที่สุด น้องวินมองว่าการเริ่มวางแผนการเงินเนี่ยควรเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะว่ามันเป็นความได้เปรียบซึ่งตรงกับหลักการของดอกเบี้ยทบต้น 2. ควรตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจน อย่างน้องวินเนี่ยเป้าหมายแรกก็คือการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ 60,000 บาทต่อเดือนสำหรับค่ารักษาพยาบาล การมีเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงเนี่ยจะทำให้เรามีวินัย ข้อ 3 นะคะ การออมก่อนจ่าย น้องวินมีวินัยในการออมขั้นต่ำ 20% ของรายได้ในทุกๆเดือน นี่คือหลักการพื้นฐานเลยนะคะ ที่เราต้องทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ข้อ 4 นะคะ เงินคือประกันชีวิตที่ดี เมื่อน้องวินเนี่ยมีโรคประจำตัวไม่สามารถที่จะทำประกันสุขภาพได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเงินสำรองเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในวันที่ไม่แน่นอน 5. การลงทุนเพื่อสู้เงินเฟ้อ น้องวินไม่เคยปล่อยเงินเอาไว้เฉยๆนะคะ แต่เลือกค่อยๆซื้อทองเก็บเอาไว้ เพื่อให้เงินงอกเงยและก็รักษามูลค่าไม่ให้โดนเงินเฟ้อกัดกร่อน ชีวิตนะคะ สอนให้รู้ว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ การวางแผนการเงินและการมีวินัยทางการเงิน จึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือการเตรียมพร้อมที่จะให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ ตามความพอใจของตัวเอง อย่างที่น้องวินเคยพูดไว้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จอยก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวินอีกครั้ง แต่เชื่อว่าคลิปหรือว่าคำพูดของน้องวินเนี่ยได้สะกิดใจใครหลาย ๆ คนให้ลุกขึ้นมาวางแผนการเงินแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามกดแชร์ Enjoy Money ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ